สวัสดีครับทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Autozoomerx วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับกระบะระดับตำนานที่ถูกยกระดับใหม่ ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งหรูหรา และล้ำสมัย ในเวลาเดียวกันรถที่เรากำลังพูดถึงก็คือ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบแปด สี Eiger Grey พร้อม Black Pack สุดพิเศษ ดีไซน์ด้านหน้าความแข็งแกร่งที่มาพร้อมความหรูหอน เมื่อมองจากด้านหน้าสิ่งแรกที่สะดุดตาคือกระจังหน้าขนาดใหญ่ สีดำเงา พร้อมสัญลักษณ์ฟอร์ดที่โดดเด่นไฟหน้าเลดทรงคมดูดุดันส่องสว่างราวกับดวงตาแห่งอนาคตฝากระโปรงหน้าเต็มไปด้วยเส้นสายที่ชัดเจนบ่งบอกถึงพลังและสมรรถนะในทุกเส้นทาง มุมมองด้านข้างสง่างามและทรงพลัง จากด้านข้างเส้นสายตัวถัง Eiger Grey ผสานกับแพ็กเกจ Black Pack ที่เพิ่มความเข้มขรึมในส่วนของกระจกมองข้างกรอบหน้าต่างและล้ออัลลอยสีดำทำให้รถคันนี้ดูทั้งหรูและทรงพลังในเวลาเดียวกันซุ้มล้อขนาดใหญ่และลายเส้นที่ต่อเนื่องทำให้ภาพรวมของรถโดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ มุมมองด้านหลังความมั่นใจทุกองศา ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวที่เชื่อมต่อกันตลอดแนวกว้าง สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวฝากระบะประทับด้วยอักษรฟอร์ดสีดำเงาสื่อถึงความภาคภูมิใจในตำนาน F-Series กันชนท้ายออกแบบ ให้แข็งแรงแต่ยังคงความหรูหรา และแน่นอนป้ายทะเบียนฟอร์ดก็ตอกย้ำความพิเศษในทุกรายละเอียด ห้องโดยสารล้ำสมัยเหนือระดับ เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงโลกแห่ง เทคโนโลยี และความหรูหราทันทีภายในห้องโดยสารมา พร้อมจอดิจิทัลโค้งขนาดใหญ่ ระบบ HUD แบบโฮโลกราฟิก และระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ล่าสุดเบาะหนังพรีเมียมถูกตัดเย็บ ด้วยเส้นด้ายเรืองแสงเพิ่มความหรูหราในทุกการนั่งพวงมาลัยดีไซน์อนาคตประทับด้วยสัญลักษณ์ฟอร์ดเรืองแสงขณะที่ไฟ Ambient Lighting รอบห้องโดยสารสร้างบรรยากาศที่หรูหราและละ เทคโนโลยีและสมรรถนะ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบแปด ไม่ได้มาเพียงแค่ดีไซน์ แต่ยังมาพร้อมกับสมรรถนะที่เหนือกว่าระบบขับเคลื่อนใหม่ ที่พัฒนาเพื่อความแรงและความประหยัดพลังงานรวมถึงฟีเจอร์ ผู้ช่วยการขับขี่อัจฉริยะที่จะทำให้ทุกเส้นทางเป็นการเดินทางที่มั่นใจและปลอดภัย สรุปกระบะแห่งอนาคตที่แท้จริง ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ของ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบแปด Eiger Grey Black Pack กระบะที่ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลังแต่ยังเป็นตัวแทนของความหรูหรา และเทคโนโลยีแห่งอนาคต ถ้าคุณชื่นชอบรถกระบะที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง ความสง่างาม และความล้ำสมัย Ford F หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ แผ่นป้ายบอกฉากขอบคุณที่ติดตามชม Autozoomerx หากคุณไม่อยากพลาดรถยนต์สุดล้ำจากอนาคตอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้ว เจอกันในคลิปถัดไปครับรถยนต์ส่องแสงแวววาว